โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ ไออ้วนซีนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็กลับมาเหมือนเช่นเคยนะครับกับเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟประจำของเรานะครับไออ้วนซีแต่ก่อนจะไปนะครับทุกคนผมขอฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมมีสปอนเซอร์เพิ่มเติมมานะครับ ก็คือนี่เลยกันโปร ANTI-CHEAT นะครับทุกคนสำหรับใครนะครับ หรือแอดมินคนไหนทำเซิร์ฟ WarZ นะครับ อยากจะหากันโปรใช้สามารถมาใช้กันโปร ANTI-CHEAT ได้นะครับ มีให้เลือกหลายราคา แอดมินการันตีว่าจับโปรติดทุกค่ายแน่นอนที่สำคัญคือ ซ่อนกรอบซ่อนจอแค่ไหน ก็จับติดถ่ายติดนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างทุกคนบอกเลยว่ากันโปรที่โคตรพ่อโคตรแม่ดีต้องกันโปร ANTI-CHEAT ครับทุกคน โอเค แค่นี้พอ <laughs> แวะขายของนิดนึงคนดูเฮียเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาขายของขายยานะครับ ทุกคนก็กลับมาที่วันซีดีกว่านะกูเป็นสีเร็วมาก วันนี้นะครับ บอกเลยว่ามาพร้อมกับของใหม่มากมายนะครับ อย่างแรกเลยคือของแชร์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่แชร์กลุ่มสามารถไปแชร์กลุ่มเพื่อรับของทั้งหมดในภาพนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่ทั้งหมดนี้นะฮะแชร์กันได้นะครับ ของฟรีๆก็แค่6กลุ่มมาแชร์เสร็จแล้วค่อยลบก็ได้ อันนี้บอกวิธีเหลี่ยมนะครับอย่าลืมไปแชร์นะครับ ของฟรีของดีต้องไปแชร์กลุ่มนะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ครับ ของโปรโมชั่นใหม่ของโลเพมาแล้วนะครับ เซตใหม่ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับทุกคน เซตแสนเสือโคตรเท่ทุกคนแต่วันนี้ยังไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวบอกให้ผลว่าที่ยังไม่เล่นเพราะอะไรทุกคน นี่เลยครับ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับว่าใคร stream ใช่แล้วครับ ไอเด็กเวนจุ้ย stream อยู่เพราะอะไรวันเนี้ยผมจะทำการไปล่า stream มาเดี๋ยวเขาเปิดเสียงดิโนเนียแค่ไหน นี่ มันมีตี้เหรอ มันปิดซ้ายมืออะ โอ้ เหลี่ยมจัดทุกคน มันมีตี้ มันปิดซ้ายมือไม่เห็นว่ามีกี่คน แต่ก็ถือว่ามีตี้ก็รู้อยู่ดีนะครับทุกคนคืนนี้แบบว่าผมจะไปตบมัน พี่ตั้งบอกว่า ตบมันเต็มที่ มีอะไรตบมันได้หมดเลยเอ้ย เห็นอะไรไหมเวียดม่วงปะ ม่วงมาจากไหนวะ พี่ตังบอกว่าตบได้เต็มที่ แล้วเวียดม่วงมาจากไหน ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยก็เดี๋ยว
พี่โดชาร์จหนึ่งไอ้เหี้ยใจเย็น
อย่าบอกนะพี่ตังได้เวียดม่วงอ่ะ เอาทุกคนไอ้ก็เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมละกันตอนแรกพี่ตังให้ผมมาตบไอ้จุ้ยนะฮะผมไม่รู้พี่ตังมาเล่นด้วยนะครับก็ทุกคนผมจัดของตอนแรกผมกะว่าจะเอาใส่สุดใส่หนักเพราะว่าตอนนี้มันท้ายโปรเลยไงเอาพันกัญชาทุกคนนี่คือพันนะครับทุกคนไปลงบวกอะไรคนมารีบก่อนรีบก่อนเดี๋ยวดูของก่อนแป๊บนึงผมมีโดดร่มมาโดดร่มมาโดดร่ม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 เฮียรีบลนมานึงนะครับ ผมเจอวิ่งก่อนซื้อก่อน800แล้วก็โดดร่มทุกคนเดี๋ยวโดดไปยิงไอ้จุ้ยนะครับยิงไอ้จุ้ยก่อนส่วนพี่ตังเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจว่าม่วงใช่พี่ตังหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าใช่นะครับมีเสียง เขาบอกให้กูมาล่าไอ้จุ้ยแต่เขาเหลี่ยมกูนี่เขาจะตบกูได้หรือเปล่าหรือยังไงวะเนี่ยทุกคนโอ้โห20กว่าคนทุกคนไปครับจังหวะนี้ขออนุญาตเลยนะครับไป
จุ้ยงงอยู่ไหนจุ้ย
เดี๋ยวไอ้จุ้ยก่อนเดี๋ยวไอ้เวทม่วงค่อยว่ากันแต่ยังไงคือวันนี้ผมใส่หนักเพราะว่าพี่ตังบอกว่าฝากตบไอ้จุ้ยให้หน่อยนะครับแต่พี่ตังเขาทรยศอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเหลี่ยมไอ้จุ้ยที่แบบว่าบอกให้ผมมาตบมันหรือว่าเขาจะเหลี่ยมกูเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมแบบว่า อยู่ที่ไอ้จุ้ยแล้วตบกูอีกทีหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาจะช่วยกูหรือจะช่วยไอ้จุ้ยนะอันเนี้ย
เนี่ย
ไม่มี
แต่ดูทรงแล้วเขาอยู่ที่ไอ้จุ้ยนะดูทรงแล้วเนี่ย ทรงนี้ตีเดียวกันแน่นอน สาจัดมาล่อซื้อกูไม่ล่อละกูโดดลงบวกเลยทุกคนนะครับ แล้วกูมาไอ้จุ้ย
พระเจ้าเอ้ยว่าอย่างนี้
แล้วกูเปิดแล้วขนผมไปเสียงไมค์พร้อมมาทุกคน ผมเอาไอ้จุ้ยโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเขาไปเสียงกระติบจุ้ยก่อน เอาเดือดเอาเดือดเอาจริงเอาจังทุกคนเอาจริงเอาจังจริงจังเกมเมอร์แล้วกูโดดออกมาโดดเอาสุดไม่เอาไม่เอาทรง กูถึงละ มาละมาละพัน วันนี้เสียงไมค์ด้วยทุกคนเฮ้ยมันซิมันดีเลยยังไงไอ้จุ้ยอยู่ไหนเนี่ยทุกคนที่ซิมดีเลยจัดละพันกูลงมาไอ้เหี้ยมันวิวเลยทุกคน อยู่ไหนวะไอ้จุ้ย เข้า safe ไปแล้วเย้ยก็ดู ไอ้จุ้ยเข้า safe แล้วนะครับ ไอ้เหี้ยเข้า safe ไปเฉยเลยเดี๋ยวผมเปิดเสียงสติ๊ปด้วยกันเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อน แต่กูบาละ
อะไรวะมันเล่น
ม่วงม่วงอยู่ไหนวะ
ช่วยแชมป์เลยน้องลงมาไหม
ไอ้จุ้ยตัวมันชื่อว่าอะไรวะทุกคนไม่รู้อะไรขึ้นหาก่อน
ไม่รู้ว่าพี่น้องเลยเฮ้ย
วันนี้คือพี่ตังมอบหมายไหมค่ายจุ้ยนะครับต้องเอาให้สำเร็จนะครับ ใครจะรู้ว่าผมเอาพันยิงม่วงแตกทำไงอะใครรับผิดชอบอะ นี่ไปจุ้ย ลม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 
ก็อยู่ที่ผมไงผมเติมมา
เออ
อยู่ที่ผมไงผมเติมมา
เออ
เฮียไม่ผ่านกูแล้วทุกคนโอ้โห
มันจะอยู่ที่ CPO ได้ไง ไหน CPO จืดโชว์ดิ
เออตีทำเนี่ยดิตีทำเนี่ยดิ
ผมต้องล่อออกมาทุกคนเพราะเรื่องนี้คือผมเสี่ยงมากเพราะว่า มันไม่ยอมออกมานะครับ
CPO มัน
ที่สำคัญคือ
ไอ้ยิงว่าไว้ จะดึงผม เออมาดีรอ
เขาอยากไม่ติดเฉยเลยกู มาดิมาดิ3-1 พลุม เราจะเป็น4-1ไรเฮียมาดิแล้วกูมาซองกินอู ว้ายไอ้เฮียกูต้องเปิดลักหัวแล้วมั้งเนี่ย กูแตก
จะล่อตูดดีกว่า เอ้า ใช่เหรอไอ้ยูคนไหน
นี่ไงปืน
แล้วมารู้ได้ว่าเป็นกูอ๋อตัวโอเคตัวละครผมไม่มีใครเหมือนนะครับ แล้วพันกูแตกเซตแรกแล้วพี่ตังอยู่ด้วยพี่ตัง พี่ต้องช่วยผมนะพี่ต้องหลอกล่อมานะที่ผมไม่รู้นะอย่างที่บอกว่าพี่ตังเนี่ยอยู่ที่มันเพื่อที่แบบว่าล่อให้ไอ้จุ้ยโดนผมตบแตกแล้วโดนผมเกรียนหรือยังไงนะหรือว่าเขาจะเกรียนรับหลังกูเพื่อมาตบกูอีกทีหนึ่งอันนี้กูไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทีนี้ดังนั้นรีบก่อน
บอกจะแย่แตกเพื่อน
ใส่กูเกินใส่กูเกิน
แตกแตกแตกไอ้บอลไอ้บอลแตกไอ้บอลแตก
เฮ้ย เอากูซุนเลยเอากูซุนเลย เฮีย จัดของไว้ก่อนกัญชากูไปแล้วหนึ่งเซตนะครับ พี่ตัง พี่งงหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าพี่ตังแค่
ไอ้ยูตัวชื่ออะไรอ่ะไอ้ยูอ่ะ
โหกู เอากูซุนเลยทีนี้กระเป๋ากัญชามา ต้องใส่เป๋ากัญชาแล้วกูไม่ได้ใส่เป๋ากัญชากูวาไปตบแม่งเลย
เฮ้ยมันจะตบพี่น้องมันจะตบพี่มันจะตบพี่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูออกแล้วกูออกแล้วกูออกต่อจริงๆคือปกติผมไม่กล้าเล่นห้าวแต่วันนี้คือพี่ตังบอกว่า
พี่อ่ะ
ทำยังไงได้เซตตรงเซตหนักลงตบไอ้จุ้ยให้เต็มที่นะครับ แต่กูว่าเนี่ยอันนี้
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้
เขาจะลอกกูมาแตกแล้วเขาทำคลิปมาเดี๋ยวพี่ตังเขาเนี่ยแบบว่า
ตามตาม
ก็คือช่วงนี้พี่ตังเขาแบบว่าติดคอนเทนต์ได้ประเด็นคือแบบว่าเห็นไหมเขาทำคลิปที่บอกไว้ว่าเขาทำคลิปแล้วคือกูไม่รู้ว่าเขาลอกกูเส้นใหญ่ให้กูเส้นใหญ่แล้วเขามาตบกูเปล่านะแบบว่าเอาคลิปมาช่องตัวเองอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย ใคร บัดนี้กูลงนี้ละมาดิ
หาอยู่ใช่ไหม
ตายตายยูสปีดยูสปีด
ยูสปีดยายสปีดหรือว่า
กูชื่อยายสปีด
ยายสปีด
กูว่าไม่ใช่ละ
แตกแตกแตกยายสปีดเหรอ
ชัดเจน กูว่าแล้ว พี่ตังเขาถึงบอกว่าเอ้ยยิวเอาเซตใหญ่เต็มที่เลยนะยิวมาตบไอ้จุ้ยให้แตกนะแบบเต็มที่เลยยิวเต็มที่เซตใหญ่ มีเซตหนึ่งเดี๋ยวทุกคนไม่แน่พี่ตังเขาพูดตรงนั้นไม่ได้ว่านะพี่ตัง พี่ไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนละพี่ทำแต่เซิร์ฟอะ พี่กากอาจจะกากแล้วพี่ไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนถามว่าผมเก่งไหมผมก็ไม่เก่งแต่ผมอาจจะเก่งกว่าพี่นี่ขิงนิดนึงคือ เขาเหลี่ยมไอ้เหี้ยเขาบอกให้ผมมาตบมันซึ่งเขาอยู่ที่เดียวกันมาถึงก็ถึงว่าไม่เคยที่แบบว่าเฮ้ยยิวเล่นเซตเต็มที่เซตตัวใหญ่ตบไอ้จุ้ยให้ได้นะ stream อยู่ เขาเจ้าคอนเทนต์เอาวงตบพันแตกแน่ แหมตั้งแต่ทำคลิปทำช่องนี่แน่แต่คนดูเขาเยอะนะทุกคนเรามาหาดูได้นะครับช่องพี่ตังชื่อว่าวอซีอ้วนซี แต่ผมจะไม่เอาจบอย่างนี้หรอกเดี๋ยวผมขออีกรอบนึงผมจะไปโฟกัสที่พี่ตังแล้วจะล็อกหัวนะครับจะล็อกหัว จะโกงนิดนึงเพราะว่าเซตเขาม่วงไงเฮีย กูแตกมาสองแล้วเนี่ยแต่ที่บอกมันท้ายโปรแล้วก็พี่ตังอ่ะนวดมาแล้วครับจริงๆถามว่าท้ายโปรไปก็ เห็นท้ายไปบอกว่าอีกอาทิตย์กว่าๆทุกคนอีกนานอยู่อะก็มันก็ถือว่ายังนานอยู่นะแต่คือ ขอมาจะไทยอะ ไปตึกเล่นเหรอ กูเล่นดิมาย้ายกูก็ย้ายมา ผมหาพี่ตังก่อนพี่ตังรู้ชื่อตัวละแต่หาตัวก่อนนะครับอยู่ไหน กูมีปัญหาการยิงหัวนะกูน่ะ ยิงหัวไม่โดนนะตอนนี้ปัญหาชื่อพี่ตังยังอยู่ปะ ชื่ออยู่ปะ เพราะฉะนั้นผมดูชื่อมันพออันนี้หาชื่อพี่ตังอยู่ทุกคนพี่ตังอยู่ไหนวะ AD AD ยังอยู่วะ ยังอยู่วะยังอยู่เลขหนึ่งเลขหนึ่ง จะไปตึกใหญ่ไปตึกใหญ่ละ
ง่วงหรือไงครับหน้าสะบัดไปเด้
ดูสาวกูจะเกือบแตกเลยเฮีย
กูแตกเลย
ว่าถ้ากูอยู่ไหนกูจะแตกแล้วกูแบบ เฮ้ยข้างๆแกม กูมีสันยังไงให้ไป300เนี่ยเฮีย กูถามจริงพันจะไป300กู
กูงงไปหมดละ
ไปหาไอ้นี่ดีกว่าไปหาพี่ตังก่อนกูแค้นฝั่งคุณเดี๋ยวไอ้ที่นี่มันตาม มึงตามไม่เลิกไอ้สัตว์ ไม่ต้องหัว3 เม็ด4 เม็ดติดอะถ้าโชว์ก็4 เม็ดอะ เฮ้ยไม่เวลามึงเยอะนะเว้ย ไม่โดนหัวไปเลยเย้ย ทุกคนไอ้เหี้ย กู300กูได้3กูยังเหนื่อยเนี่ยกูต้องไปหายาเพิ่มแล้วกูส่งๆนะว่าต้องหายาเพิ่มแล้วป่ะเดี๋ยวขอไปหายาเพิ่มนะครับประเด็นยาหมดไอ้เหี้ยยิงมันไม่โดนเลยปืนมันรัวเกินก็ไม่ดีว่ะกูว่าไอ้เหี้ยขอลดความรัวเพิ่มความแรงไม่ได้กูเจอม่วงละม่วงละกูเจอม่วงเฉยละม่วงเฉยละม่วงเฉยละ ม่วงม่วงอยู่ไหนนี่แค่50ไม่ใช่300นี่แค่50ป่ะเนี่ยเอาถามมาถูกแล้วโอเคกูตึกว่ากูจะแพ้50ไหนจุ้ย
โหมันตึกที่น้องเต็มเลย
ตึกไว้กูขอส่องดิ
นี่ไงเรากลัวหรอ
พี่ตังอยู่คนเดียว พี่ตังอยู่คนเดียว คนดูพี่ตังอยู่คนเดียว
เออเรื่องกูเลย
คนดูคนดูคนดูผมมีแผนผมมีแผนผมมีแผนผมมี plan I have a plan you plan อย่างนี้พี่ตัง
เออ
ขอเขาว่ะ เดี๋ยวผมไปตบพี่ตัง
เฮ้ยอม
นะครับพอยังไงแตกก็ไม่ต้องชดเพราะว่า
นี่ปะครับ
ของแอดมินแต่พี่ตังแสดงว่าเขาตั้งใจขอจะพี่
ไอพี่มีกล่องโลเพไว้
ไม่มีกล่องโลเพเว้ย
เฮ้ยส่งไปตาย
ตบกูตบกูเปิดกล่องโลเพนี่แหละ
เราดูพี่ตังแตกนะ เราดูพี่ตังแตกนะ
เออของเปิดโอเค
อะไรเขาจะเปิดกล่องโลเพไว้ดิเหรอ
ไม่รู้ว่า
นิดหนึ่งวินิดหนึ่งวิ
เขาจะเอากล่องโลเพดิหนึ่งวิอย่าทำอย่างนั้นคุณตัง
โอ้คนโดดร่มมาเอากูชิบหายเลย
คุณตังคุณจะทำอย่างนั้นคุณตัง
ลองโดนไอ้แม็กมานะแม็กมาแรงนะ
ไอ้ยูชื่อตัวอะไรนะ
แล้วกูมาแล้วไง
ไอ้มีคนโดดร่มน้อง
ยายสปีด ใจสปีดป่าเอ้ยมีคนขึ้นไปหาป่าด้วยเว้ย
มีคนโดดล่ม
ป่าลองโดน
มีคนโดดล่มมีคนโดดล่ม
เฮ้ยใครโดนล้มวะอย่าพี่ตาของกูพี่ตาของกู
มีคนโดดล่มมีคนโอ้โห
เฮ้ยคนโดดล้มเต็มเลยตรงนั้นเรามี
กูพี่ตังแตกมันอะ แบทุกคน ผมดูเร็วกูจะไปเก็บ เขาบอกเขาโดนล้มเต็มเลยกูยังไม่โดนเลยเนี่ยใครไม่รู้ว่าแต่กูต้องเอาพี่ตัง มาเอา GR ใช้แล้วคน94เตสัตว์ว่ะเล่นวันซีบาไม่เคยลงเซตแพงขนาดนี้เลยแบบว่าเล่นแบบไม่โกงนะนี่คือแบบว่าผมไม่โกงนะทุกคนผมไม่โกงนะบอกเลยผมไม่โกงนะ เหี้ยใจสั่นว่ะแต่ถ้าแตกเดี๋ยวเขาคงดึงขึ้นเพราะยิงกันเองไม่ตังไง ดูชื่อดิ AD เดี๋ยวว่า AD เดี๋ยวว่า AD พี่ตังอยู่ไหนวะอย่าชื่อไม่เจอไอ้สัตว์ว่าชื่อไม่เจอ ไหนวะจะตบวงซะหน่อย เขาดู
ตำรวจล้มเต็มเลยต้องระวังนะ ระวังระวังเก่งโดดล้มเยอะ
เฮ้ยมึงขอลงหาพี่ตังก่อนกูไปตบข้างหลังดีกว่าทุกคนกูไม่รอแล้วกูไม่รอละกูไม่รอละ โอเคโอเค กูเจอแล้วกูเจอแหล่งแล้วกูเจอแหล่งแล้วกูเจอแหล่งแล้วทุกคนเจอแหล่งแล้วทุกคน กูเจอแหล่งแล้วทุกคนเจอแล้วเจอกูเจอแล้วนี่ทุกคนขอวัดเวทเลยทุกคนผมจะให้โอกาสพี่ตังผมจะไม่โกงเขาด้วยกันแบบว่าเล่นปกติพอนะครับแค่อย่างนี้พอมา มาดิมาดิม่วงม่วง อุ้ย ไป อุ้ย เกือบแตกที่ม่วงแรงจังวะทุกคนมาดิเฮ้ยเอาโดนโดนโดนเอาของ save ก่อนเอาของ save ก่อนเพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้ผมแตกอ่ะเขาก็คงนั่นแหละของไม่เสียแต่เนี้ยกูแตกมาดิ จะตบผ่านเอาคอนเทนต์เหรอ
แตกน้อง ผมตกพี่ผมตกพี่แตกแล้ว
92ที่ตะปืนแม่งแรงเซ็ตเขากลางครับผมแต่หัวตัวผมถึกกว่าแต่เขาแรงกว่านะครับ มาดิบวกแตกไอ้เหี้ยอันนี้ม่วงใหม่ปะเนี่ยใช่ปะ แล้วคนละม่วงกันปะเนี่ยได้ไป700อ้าว ม่วงใหม่แตก ขอยับไม่คืนนะขอยับไม่คืนขอยับถือแอกนะขอยับถือแอกนะ ขอยับถือแอกนะ
อย่างลั่นเลย
ขอยับถือแอกนะ
เอาไปไหนแล้ววะมันเอาของพี่ไปไหนแล้ววะ
เอาของมาแล้วก็อยู่ที่ตัวไม่คืนด้วยแล้วกูไม่คืนด้วย ก็คือเข้าใจปะว่าอันนี้คือเป็นกรรมนะคือบอกเลยว่า ตอนแรกเรียกยิวมาบอกเอ้ยยิวเล่นเต็มที่นะยิวตบไปไอ้จุ้ยเต็มที่เลยกูก็เอาพันมาเต็มที่เจอบ้วงตบ เอ้ยนี่เหมือนกัน ก็บอกเลยว่า สะใจจริงๆตอนแรกผมว่าจะโดดไปเอาเขานะครับแต่ผมโดดลงตึกมาหาเขาไม่เจอแต่คนอื่นเต็มเลยไม่แต่เมื่อกี้เกือบแตกเองไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้กูแตกนะเชื่อกูป่ะมึงลองมาดูคลิปพี่ตังเลยยิ้มหัวเราะชอบใจแฮชแท็กตบพัน YewYN พร้อมกับ GR แตกแต่เสียใจ ยิวไม่แตกแต่เกือบแตกเหมือนกันไอ้เหี้ย โหผมไม่รู้ว่าเขาเปิดล็อกหรือเปิดอะไรบ้างหรือเปล่าฟังก์ชันเขาอะไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้เปิดแต่เมื่อกี้กูแค่ล่องหนไปลงไปก็คิดซะว่าผมโดดลงไปยิงเขาแหละไอ้เหี้ย เกือบตายสัตว์กูทุกคนโอเคขออนุญาตเลยเอาแอคละไปละไปละได้วงมาแอคละ แต่คือผมว่าอย่างที่บอกแหละเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นผมเพราะว่าไอ้จุ้ยมันแจ้งไปแล้วว่าผมมานะครับ แสดงว่าเขาวางแผนกันจะตบกูตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าอยู่ๆเหมือนไอ้จุ้ยก็ไปอยู่ๆก็ไปพูดบอกพี่ตังเห็นแล้วว่ายิวพี่ยิวมาแล้ว แสดงว่าพี่ตังเขาน่าจะบอกว่าถ้าเห็นยิวมาแล้วบอกเลยนะกูว่าแล้วมีอะไรแปลกๆถึงว่ายิวลงเซตใหญ่เซตพงเซตพันเล่นเต็มที่นะเอาไปตบไอ้จุ้ยทีไอ้จุ้ย stream อยู่ ที่ไหนได้จะล่อให้ผมมาตบแต่เขาคงไม่คิดหรอกว่ากูจะกล้าเล่น GR เพราะผมไม่เคยเล่นนะเว้ยเคยเอาแค่ไปทำคลิปแจกคนฟาร์มแถมยังต้องเปิดก๊อตเล่นอีกกันชัวร์เอาไม่ให้แตกไงแต่เนี้ย คอเดี๋ยวละกัน GR damage เท่าไหร่ว่า700เท่ากันปะ700เท่ากันด้วยชิปปืนแรงเท่ากันแต่กูยิงไม่โดนเลยเฮียกูล้นจัดไงล้นจัดจริงเกือบแตกเองไอ้เฮียโอ้โหก็คือสรุปคือ GR 94 ดีผมได้เปรียบกับพี่ตังด้วยนะกูเขินนะกูแท้ตังกูเขินเลยกูว่าเขาไปเยอะด้วยโอ้ยล้นเลยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้ WarZ ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับทุกคนไปละไอ้เหี้ยโคตรเดือดเฮ้ยมันทำเมื่อกี้แตกกูบอกเลยว่าคลิปนี้กูไม่มีเหี้ยอะไรแถมพี่ตังนี่คงจะยิ้มอะได้คลิปฟรีๆสัตว์เลย